ข้อ 16 บันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กชายสายลม ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2563 นะครับวันเดือนปีรายการรายรับรายจ่ายคงเหลือ 1 มกราคม 63 พ่อให้เงินก็ต้องมาลงเป็นรายรับนะครับ ลงมารายรับไม่มีรายจ่ายไม่ได้ลบรายจ่ายก็คงเหลือ500 บาทเพราะไม่มีรายจ่าย 2 มกราคม 63 นำเงินไปทำบุญที่วัด อันนี้ก็คือเป็นรายจ่าย นะครับ ก็จะเป็นรายจ่ายมาลงเป็นรายจ่ายลงในช่องรายจ่ายเพราะว่านำเงินไปทำบุญถือเป็นรายจ่าย ก็เอาคงเหลือจากวันนั้น วันที่ 1นะครับลบด้วย100 บาท ลบด้วยรายจ่ายก็จะเหลือ400 บาท นะครับ ต่อไปซื้อน้ำดื่มวันเดียวกันนะครับซื้อน้ำดื่ม15 บาทก็ต้อง400ลบด้วย15 บาท ลบด้วยรายจ่าย15แล้วก็จะเหลือ385 บาท385 บาททีนี้วันต่อมาวันที่ 3 มกราคม 63 พ่อให้เงินถือเป็นรายรับ ลง ช่องรายรับ ลงช่องรายรับ วันที่2เหลือคงเหลือ385ก็ต้องมาบวกกับรายรับก็จะมาเป็น500บวก385ก็จะเป็น885นะครับ วันที่ 4 มกราคม 63 ซื้อชุดกีฬา700 บาท ก็ เอาเงินคงเหลือคือ885ลบด้วย700ก็เพราะว่ารายจ่ายก็ต้องมาลบกับรายจ่ายนะครับก็จะเหลืออยู่185นะครับลบกันลงมา185เงิน185วันที่ 4มีเงิน185วันที่ 5ทีนี้ ซื้อ ดินสอ5 บาท ก็เอาคงเหลือ185ลบด้วย5ก็จะเหลือ180 บาท เพราะฉะนั้นวันที่ 5นะครับ จากข้อมูลวันที่ 5 มกราคม 2563 เด็กชายสายลมจะมีเงิน คงเหลือกี่บาทก็คือคงเหลือ180 บาท นะครับ วิธีคิดเห็นไหมนี่ รายรับถ้าไม่มีรายจ่ายก็คงเหลือ500 บาทเหมือนเดิม นะครับ วันต่อไปก็เรามีเงินอยู่500 บาทก็บอกไปจ่าย100ก็จะเหลือ400เหลือ400ไปจ่ายอีก15 บาทก็เหลือ385 บาท385พ่อให้ขนมก็คือบวกกับ500อีก เห็นไหมนี่385ก็ต้องมาถ้าเป็นรายรับก็ต้องมาบวก เรามีเงิน385 บาทพ่อป้าเอาเงินให้อีกเงินมาเพิ่มให้ก็จะมาเป็น885 885ก็ มาจ่าย จ่ายไป700บาทก็185บาท185จ่ายไปอีก5บาทก็เหลือ180บาทนะอันนี้คือวิธีคิดนะครับ